สวัสดีครับคุณยายชัยครับ
สวัสดีจ้า
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกๆท่านครับ วันนี้ผมเขยอีสานใต้ครับมาติดตามแนวทางความฝันของคุณยายชัยครับเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ ในงวดของวันที่1 กุมภาพันธ์ 68 ครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปของเขยอีสานใต้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับคุณยายชัยด้วยเนาะคุณยาย
จ้า
ครับ วันนี้คุณยายชัยกำลังทำอะไรอยู่เอ่ยครับ
กำลังปอกเปลือกแกงปูแกงกระปู
อ๋อ ได้ครับคุณยายอ๋อได้เผือกมา สิแกงใส่
กระปู
กระปู ไปได้ปูมาจากทางไหนครับ
อันลูกสาวอยู่บ้านน้อยมันกดมาให้มื้อเช้า
อ๋อปูหน้าเนาะ
ปูนา
โอ้ มันมีไข่หลายบ่ครับ
จักมันมีคือบ่บ่มีนะ
ปกติมันสิมีไข่หน่อยหนึง
บ่
มันระหว่างสิมันเนาะ
บ้านไข่ดอกบ่ทันไข่ดอกยามนี้
ครับครับ
มันบ่แม่นยามฝนยามฝนก็มันไข่
ครับแถวบ้านเฮาแกงกระปูนี่แซ่บเด้เนาะคุณยาย
แซ่บติ
ครับ ผมแม่ยายก็แกงให้กินประจำ ครับใส่เผือกก็เป็นแกงโบราณเนาะคุณยาย
แกงโบราณใส่เผือก
ครับ เว้า
ใส่เผือกใส่มัน
เว้ามาแล้วก็อยากเนาะคุณยาย <laughs> มื้อวานคุณแม่ยายก็แกงให้กินครับ
<laughs> บ่
แซ่บ
<laughs> แซ่บอยู่
ครับครับ
แกงยามใดก็แซ่บ
แม่น ครับ คุณยายครับแล้วไอ้งวดนี้คุณยายใช้ฝันหรือยังครับ
พันแล้ว
ฝันมื้อใดครับคุณยาย
พันได้2 คืนเหรอ
สองคืนแล้ว
จ้ะ
อ๋อผ่านมาได้สองคืนแล้วเนาะ
จ้ะ
ครับครับ เดี๋ยวให้คุณยายใช้เว้าความฝันให้ FC เพิ่นฟังเนาะ
จ้ะ
ครับ คุณยายเว้าตั้งแต่ เริ่มต้นเลยเด้อ
เออ
ตั้งแต่คุณยายเห็นอีหยังแน่นะครับครับฝันว่าจังไดครับคุณยาย
ฝันว่า อันเขามาแล้วเขาก็ กำลังนอนอยู่สีแจ้งเลยล่ะฝันขอนสีแจ้งได้นี่
ครับ
บัดนี้เขามา เขาว่าลุกลุกเขาว่าเผาไปซื้อเลขเขาว่า เลขตัวไหนล่ะ78ไปซื้อเลยเพิ่นว่า เผาไปเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นบอก
ครับ
เผาไปซื้อเพิ่นว่ามันสิบ่ทันเขามันสิออกเพิ่นว่า
แล้วจังไดอีกครับ
บัดนี้ก็ เลยไป บัดนี้ไปพ้ออีกผู้หนึ่ง
ครับ
ไปไสล่ะเพิ่นน่ะว่าสิไปซื้อเลขก่อน <laughs> ว่าฝันดีอยู่ฝันตอนแจ้งว่า ไปซื้อเลขก็น่าว่า
โอ้คุณยาย
พอดีก็หูเมื่อบัด
ฝันประมาณนี้
เออหูเมื่อก็ลุกมาอันเสียบหม้อข้าว สิไปใส่บาตรพอดี
ครับครับงวดที่ผ่านมามันออก79
เอา79
โอ้หรือว่างวดนี้มันสิมา78
บ่ฮู้ละ
คือคุณยายฝัน ได้ตัวเลขมา อีหลีบ่เนาะเนาะยายเนาะ
จักแล้ว <laughs> ย่านอีหลีก็บ่จักแล้วนะเขาบอก
ครับ ครับมักบ่ครับ
พาไปซื้อมักอยู่
มักอยู่บ่ครับคุณยาย
มัก
ไอ้คนที่ว่ามาบอกยายนี่เป็นผู้ใดครับคุณยาย
ก็จะเป็นผีนี่ล่ะ
คุณยายบอกเคยเห็นหน้า
บ่เคย
โอ้เป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายครับคุณยาย
ผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
ไอ้ในความฝันคุณยายนอนอยู่หม่องไหนครับ
นอนในเฮือนในห้อง
ในห้อง
ในห้อง
มีผู้ชายเพิ่นมาหา
เออ
ตอนใกล้สิแจ้ง
แจ้งใกล้สิแจ้ง
อ๋อ ตอนใกล้สิแจ้ง แล้วเฮียนี่ไอ้ เพิ่นบอกว่า
ไปซื้อเลขพุ่นน่ะ
ตื่นตื่นตื่น
ตื่นพุ่นน่ะไปซื้อเลขพุ่นน่ะ
ครับ
ไปซื้อ78เด้อพุ่นน่ะอย่าลืมได้พุ่นน่ะ
โอ้ เพิ่นเว้าหางเดียวเท่านั้น
หางเดียวเท่านั้น บ่เว้าไปต่อไปเลย
อืมครับครับ
ก็หูเมื่อเลยหูเมื่อก็ลุกมาเสียบของเขาไปใส่บาตร
ปกติแล้วคุณยายชัยสิตื่นช่วงนี้ตลอดเนาะครับ
ตื่นช่วงนี้ล่ะตลอดตี 4
ครับ
ตี 3 ตี 4ได้เลข78 ลุกมาก็มานั่งคิดหุงข้าวนำเฮ็ดกินไปนำคิดไปนำ
ก็ถือว่าได้เลข78 ครับครับ
แม่นอยู่บ่น้อ <laughs> เขาบอกกัน
ครับ
<laughs> แจ้งพอแห้งแล้วว่ะ
อืมครับ ไอ้เลขตัวนี้เนาะคุณยายถ้าคันว่าผีบอกเขาบอกว่าผีบอกหนคนบอกขึ้นเนาะ
เออ
ถ้า78ก็ระวัง77ไว้นำแน่เนาะ
77ไปนำ
77 72ไว้นำแน่ครับท่านผู้ชมครับ อืม แล้วคุณยายชัยสิยึดเอาตัวเลขตัวใดแน่ครับถ้าฝันแบบนี้ครับ
ก็บ่ฮู้คือกัน พุทธิเอาแต่ตัวตรงมันตีตัวเขาบอกตีกับ เอาศูนย์ใส่มันญาติแม่นคนตายนะมาบอก
อ๋อ ก็เลยสิเอาศูนย์ใส่น้ำครับให้ยกตัวเลขให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ
เดี๋ยวศูนย์ใส่นำ จ้ะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ <coughs> คือ
78
78แล้วก็078เนาะคุณยายครับคุณยายชัยบอกว่าผีมาบอกครับก็เลยสิเอาศูนย์ใส่ข้างหน้านำ
จ้ะ เสียวศูนย์ใส่
ครับ แล้วก็ ถ้า3ตัวก็อย่าลืมตัดเลนนำแน่ครับท่านผู้ชมครับ
จ้ะ
เป็น07 08 แล้วก็78เนาะคุณยาย
จ้ะ จ้ะ
ครับ ขอเบิ่งมอๆนะครับคุณยายคือตัวนี้เลยเนาะ
จ้ะ
ครับ เมื่อกี้มีคนมากครับท่านผู้ชมคุณยายก็เลย หันไปเบิ่งเนาะครับผู้ใดครับคุณยายมาหา
จ้ะ เขามาหาอันลงดินบ่
อ๋อ
เขาจะเอาดินลง
ครับเมื่อกี้เขามาถามคุณยายเนาะ <laughs> คุณยายเลยติดถ่ายคลิปอยู่
จ้ะ
ก็เลยบ่ได้บอกน้ำเพิ่น
จ้ะ
ครับครับ โอ้เพิ่นมาหาไอ้ขายดิน
หาดิน ขายดิน
อ๋อครับครับโอเคครับแล้วคุณยายชัยครับไอ้ตั้งแต่ เลขออกมาเนาะ คุณยายชัย
ตั้งแต่เลขออกมา
ฝันจากฝันเหรอครับ
กำลังฝันเธอเดียวมือเดียว
ฝันนี่ฝันเดียว
ฝันอันนี้อันเดียว
ในรอบนี้เนาะ
ในรอบนี้
ครับครับในงวดที่ผ่านมาผมบ่ได้มาหาคุณยายเนาะ
บ่
ไอ้ งวดที่ผ่านมาคุณยายก็บ่ได้ฝันอีหยังเนาะที่ผมมาถาม
บ่ได้ฝัน
ครับเพราะว่าคุณยายใช่นะครับท่านผู้ชมเวลาคุณยายบ่ฝันก็บ่ได้เว้า
ก็บ่ได้เว้า
ครับ ฝันจำได้แม่น
จำได้แม่น
ถึงสิได้มาเว้า
<laughs> ถึงสิได้เว้า
ครับ บางครั้งก็ฝันเป็นปริศนาบ่ได้เลข
เออบ่ได้เลข
ต้องตีเอาเนาะคุณยายเนาะ
บ่ต้องตีเอา
ครับคุณยายชัยนี่ก็ถือว่า
อันนี้ฝันตัวนี้นี่เขามาบอกเลย
ครับนอนอยู่ในบ้านในห้องนั้นบ่ครับ
นอนในห้อง อยู่ใต้อันฮ้านนั่นล่ะฮ้านพระ
อ๋อนอนก็คือว่าคุณยายนี่นอนอยู่ใต้ฮ้านพระ
ฮ้านพระฮ้านอันนั้นล่ะฮ้านของเราสาน่ะ
ครับ โอ้ครับ ปกติแล้วตั้งแต่ผมมาเฮ็ดคลิปของคุณยายเนาะคุณยายบ่เคยฝันแบบนี้เนาะ
บ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อ
ครับ เพราะว่า
นี่เพิ่นมาบอกก็เลย
ส่วน แม่นครับท่านผู้ชมครับลองพิจารณาเบิ่งครับเพื่อไอ้ตัวเลขนี้มาของคุณยายชัยอีหลีเนาะ
จ้ะ
ครับสลับแนวทางของคุณยายชัยครับสรุปแล้วครับท่านผู้ชมสรุปแล้วก็คือว่ามีคนมาบอกเลขถึงในบ้านครับท่านผู้ชม คุณยายชัยเนี่ยนอนอยู่ใต้หิ้งพระครับ
ในบ้าน จ้ะ
แล้วก็มีคนมาปลุกคุณยายครับ ช่วงเวลาตี 4
ตี 4
ครับ เวลานี้คือเวลาที่คุณยายชัยต้องตื่นมาหุงหาข้าวปลาไปใส่บาตรเนาะครับ
ต้องตื่น ใส่บาตร
แล้วเมื่อว่า2 วันที่ผ่านมาเนาะครับเขามาปลุกว่าคุณยายตื่นตื่นไปซื้อเลข
2วัน ไปซื้อเลข
คุณยายชัยก็เลยถามว่าเลขอะไร เขาบอกว่าเลข 78
เขาบอกว่าเลข78
ครับ แล้วคุณยายชัยคิดว่าน่าจะเป็นผี
เป็นผีล่ะคือจะเป็นผีดีล่ะ
ครับคุณยายชัยก็เลยยึดตัวเลข 78 กับ 078 ครับ
จ้ะ
ก็มีประมาณนี้เนาะ
จ้ะ
ครับ
ประมาณนั้น
โอเคครับ คุณยายทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณยายเล่ามาก็คือแนวทางความฝันเนาะ
จ้ะ
ก็ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ผมเขยอีสานใต้ด้วยนะครับ
จ้ะ
แล้วก็ขอบคุณคุณยายชัยด้วยเนาะ
ขอบคุณค่ะ
คุณยายอวยพรให้ลูกหลานนั่นแน่ครับ
สาธุให้กันมาค่ะขึ้นเด้อให้ถือไว้ลอตเตอรี่พุ่นเด้อฝันคิวคักป้านี่ฝันว่าเขามาบอกโตมันเลย
ครับ
สิเยอะเด้อร่ำให้รวยนี่
แต่เฮาก็ยายแต่เฮาก็บ่รู้ว่ามันสิมาหรือว่าบ่มาเนาะ
หัวมันสิมาหรือบ่ล่ะก็บ่ฮู้ละ
ครับ แต่เฮาเว้าตามเหตุการณ์ที่เฮาฝันเห็นเนาะครับแต่ก็ขอให้มาเนาะ
จ้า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  บ่ตามมาจ้า ขอให้มา
อยากให้มาให้ท่านผู้ชมได้มีโชค
เพราะว่าเขาบอก ขอให้มีสุขมีลาภเด้อสาธุ
ครับครับขอบคุณคุณยายหลาย
มาค่ะคุณเรา
ๆ ครับ ขอบคุณคร
จ้าขอบัคุณค่ะแต่เขาบ่บอกโตมันก็บอก
บ
<laughs> เขาบอกโตมันน่ะเหลือมันก็สิแจ้งนำ
ครับ